มาดูต่อข้อ สิบสาม นะครับ เป็นโจทย์ที่คราวนี้เนี่ยมันติด square root ใช่ไหม เราจะทำยังไง น้องทำอย่างนี้ครับ เวลาน้องจะหาลิมิตของลำดับ น้องฟังทันไหม เวลาเราจะหาลิมิตของลำดับเนี่ยก็คือก็คือลิมิตนะครับ เมื่อ n ลู่เข้า infinity ของตัวนี้ใช่ไหม an นะครับ ก็คือ square root โอเคเนาะหนึ่งบวกกับ สอง เอ็น หารด้วย แปด เอ็น เนี่ย วิธีการก็คือว่าเขาให้เราเนี่ยย้ายนะครับลิมิตเนี่ยเข้าไปข้างในนี้ได้เลย มันก็จะมีค่าเท่ากับ square root โอเคเนาะ แล้วน้องก็แค่หาลิมิตเมื่อ n ลู่เข้า infinity นะครับของ หนึ่ง บวกกับ สอง เอ็น แล้วหารด้วย แปด เอ็น โอเคป่ะ แล้วน้องก็ทำเหมือนเดิมแล้วครับ ก็คือว่าน้องก็ดูว่าไอ้ก้อนตัวบนเนี่ยนะครับ น้องจะเอาใครไว้ ไอ้ n ตัวนี้ที่ถ่ายขีดเนี่ยมันกำลังหนึ่งส่วนไอ้เลขหนึ่งตัวเนี้ยมันเทียบเท่ากับ n กำลังศูนย์พี่สายบอกว่าน้องจะต้องเก็บตัวที่มีกำลังสูงสุดถูกไหมครับดังนั้นระหว่าง n กำลังศูนย์กับ n กำลังหนึ่งเนี่ยน้องก็ต้องเก็บตัวหลังไว้ใช่ป่ะ น้องก็เก็บตัวนี้ไว้โอเคป่ะนะครับ ส่วนข้างล่างน่ะเหลือตัวเดียวคือ แปด เอ็น ทันป่ะดังนั้นก็แสดงว่าข้อนี้เนี่ยนะครับน้องน้องก็เขียนต่อว่าเท่ากับนะฮะ square root โอเคเนาะ แล้วก็เหลือสภาพเป็นนะครับลิมิต n ลู่เข้า infinity ข้างบนก็เหลือแค่สองลาย สอง เอ็น ข้างล่างคือแปดลาย แปด เอ็น โอเคป่ะ แล้วน้องก็เอา n ตัด n ทันไหมเออ n ตัด n น้องก็เห็นว่ามันเหลือสองส่วนแปด สองส่วนแปด เท่ากับหนึ่งส่วนลาย หนึ่งส่วนสี่ นั่นก็หมายความว่าน้องก็จะได้บรรทัดต่อมา ก็คือไอ้ลิมิตตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือหนึ่งส่วนสี่ลิมิตของหนึ่งส่วนสี่ก็ได้เท่าไหร่ อ่า ก็ได้หนึ่งส่วนสี่ถูกไหมแปลว่ามันได้หนึ่งส่วนสี่ทันไหมครับ แล้วน้องก็ถอด root ได้หนึ่งส่วนลายหนึ่งส่วนสองเป็นคำตอบ จบป่ะ เรียบร้อยเนาะ อ่ะ ข้อนี้น้องก็หยุดเทปจดไปนะครับ เมื่อน้องจดเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ฟังพี่อีกสักรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องเจอข้อสอบนะครับที่มันติด root อย่างเงี้ย น้องไม่ต้องตกใจนะครับ ให้น้องกระจายตัวลิมิตเนี่ยนะครับเข้าไปข้างใน root เลย แล้วคิดใน root ให้เสร็จว่าได้เท่าไหร่เห็นไหม แล้วน้องก็ค่อยถอด root ตอนจบ ก็แค่นี้เอง ได้เนาะ ต่อไปนะครับพี่ไปต่อในข้อที่ สิบสี่ นะ เห็นไหมคล้ายๆกันเลยน้อง คล้ายๆกันเลย ดังนั้นข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วความหมายของมันก็คือว่าลิมิตนะครับลิมิตอ่าของ an เมื่อ n ลู่เข้า infinity ก็คือการแทนค่า an ก้อนเนี้ยลงในนี้ถูกไหมถูกไหมครับ เพียงแต่ว่า root เนี่ยน้องค่อยคิดทีหลังก็ได้ หลักการคือค่อยคิด root ทีหลัง โอเคป่ะ แล้วน้องก็คิดลิมิตนะครับ n ลู่เข้า infinity ของข้างใน root โอเคป่ะ n กำลังสี่ลบ n กำลังสามเนาะ บวกกับ n กำลังสองลบกับ สอง n ตัวนี้เป็น สาม n กำลังสองข้างล่างนะครับ ลบกับ ห้า n แล้วก็บวก สาม จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับน้อง ก้อนข้างบนเนี่ยนะครับ ข้างบนมันก็มีตัวนี้ ตัวนี้ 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 น้องก็ดูกำลังสูงสุดก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวอื่นก็ตัดทิ้งให้หมด โอเคป่ะ ข้างล่างก็มี หนึ่ง ก้อน สอง ก้อน สาม ก้อน ตัวนี้คือกำลังสูงสุด น้องก็ตัดตัวอื่นทิ้ง ทันไหม จากนั้นพอน้องตัดทิ้งปุ๊บเนี่ย เหลือเท่าไหร่ น้องก็ลองเคลียร์เคลียร์มันเหลือ ตามที่มันควรจะเป็นนะ น้องก็เอา n กำลังสองตัดกับ n กำลังสี่ มันก็จะเหลือเป็น n อะไรครับ n กำลังสอง แต่ก็ยังเหลือเลข สาม ข้างล่างถูกไหม แล้วก็น้องก็ยกลิมิตมานะครับ n ลู่เข้า infinity square root ทิ้งไว้ข้างนอก โอเคเนาะ จากนั้นน้องก็ดูว่าที่น้องเห็นตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเข้าข่าย เงื่อนไขใดที่พี่สายเขียนแผนผังจำได้ไหม เงื่อนไขอะไรครับ เงื่อนไขก็คือ ฐาน n ใช่ไหม ฐาน n ดูนะครับ ฐาน n มันเข้าเงื่อนไขฐาน n แต่ว่า n เราเนี่ยเป็นตัวเศษถูกไหม งานนี้ก็ต้องตอบ in อะไรครับ infinity ก็เท่ากับ square root infinity ซึ่ง root infinity ก็มีค่าเท่ากับ in อะไร infinity แบบนี้เรียกว่า divergent นะครับ ก็คือไม่มีลิมิต หรือว่าลิมิตหาค่าไม่ได้ โอเคไหม อ่ะ น้องจดไปเรียบร้อยครับ งั้นสรุปแล้วน้องคงจะพอได้แนวคิดแล้วนะครับว่าถ้าเกิดน้องเจอข้อสอบที่มี square root เนี่ยให้น้องเนี่ยไปหาลิมิตของตัวข้างในก่อนก็จะป่ะแล้วเดี๋ยวค่อยคิด root ตอนจบโอเคไหมแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าความรู้ที่ได้อันนี้คือ root infinity ก็ได้เป็นอะไรครับ infinity และเวลาผลลัพธ์ของลิมิตออกมาเป็น infinity เขาเรียกว่า diver อะไรครับ divergent หรือว่าลิมิตลู่ออกหรือไม่มีลิมิตหรือหาลิมิตไม่ได้นะครับก็แล้วแต่น้องจะใช้คำเนาะแต่จริงๆแล้วการใช้คำถ้าเกิดมันใช้ถูกนะมันก็จะดูดูมีความรู้กว่าแหละนะครับซึ่งตรงนี้พี่ก็พูดในโอกาสต่อไปนะครับ น้องมาดูต่อในข้อ สิบห้า นะครับข้อนี้เนี่ยให้น้องสังเกตกำลังสี่เนี่ยจะทำยังไงเขาบอกว่าเวลาน้องจะหาลิมิตนะครับลิมิตของลำดับเนาะเมื่อ n ลู่เข้า infinity เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยไอ้กำลังสี่เนี่ยคิดทีหลังก็ได้ความหมายของข้อนี้ก็คือว่ามันก็จะกลายเป็นนะครับก็จะกลายเป็นลิมิตนะครับ อ่าลิมิตของ n ลู่เข้าหา infinity หนึ่งลบ สอง n กำลังสองส่วนด้วย สาม n กำลังสองเนี่ยคือให้น้องคิดคิดของก้อนนี้ก่อนคิดลิมิตก้อนนี้ก่อนแล้วค่อยไปยกกำลังสี่ทีหลังก็ได้โอเคป่ะจากนั้นน้องก็คิดเหมือนที่พี่สายสอนไปเนาะก็ดูว่าข้างบนมีหนึ่งตัวสองตัวตัวนี้กำลัง สูงสุดเก็บตัวนี้ไว้เลขหนึ่งก็เอาออกโอเคป่ะส่วนข้างล่างก็เหลือแค่นี้ถูกไหมดังนั้นมันก็จะกลายเป็นลิมิตนะครับลิมิต n ลู่เข้า infinity คราวนี้น้องก็ดูสิครับว่ามันตัดกันได้ไหมอ่ะน้องสังเกตก้อนนี้นะครับไอ้ก้อนที่ใส่วงเนี่ยก้อนเนี้ยกับก้อนเนี้ยมันตัดกันได้ไหม n กำลังสองตัด n อะไร n กำลังสองถูกไหมครับ ได้ไหมมันก็เหลือเป็นลบอะไรฮะ มันก็เหลือตรงนี้กลายเป็นลบลบสองส่วนสามแต่น้องอย่าลืมนะเรามีกำลังอะไรอยู่ข้างนอกครับเรามีกำลังสี่รออยู่ถูกไหมโอเคไหมแล้วน้องก็ใช้หลักการว่าลิมิตของค่าคงที่ได้ค่าคงที่ถูกไหมแปลว่าตัวนี้ก็กลายเป็นลบสองส่วนอะไรส่วนสามแต่น้องอย่าลืมยกกำลังอะไรครับกำลังสี่พอน้องยกกำลังสี่เข้าไปปุ๊บกำลังสี่กระจายไปที่ลบสองใช่ไหมครับก็ได้สิบหกกำลังสี่กระจายที่เลขสามใช่ไหมครับก็กลายเป็นอะไรฮะกลายเป็นแปดสิบเอ็ดน้องก็ได้คำตอบเรียบร้อยข้อนี้ซึ่งเวลาน้องคิดลิมิตแล้วนะครับดังนั้นก็แสดงว่าลิมิตนะครับลิมิตของลำดับของเราเนี่ยเมื่อ n ลู่เข้า infinity เนี่ยมันออกมาเป็นเท่าไหร่ <coughs> ออกมาเป็นสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ดอย่างนี้เรียกว่า convergent แปลว่าหาลิมิตได้หรือว่ามีลิมิตหรือลิมิตหาค่าได้ก็ว่ากันไปนะครับก็จบเรียบร้อยในข้อสิบห้าเข้าใจแล้วเนาะตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันยกกำลังเนี่ยน้องคิดลิมิตข้างในให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปยกกำลังครั้งสุดท้ายเห็นไหมครับ มองทันเนาะโอเค เดี๋ยวดูข้อต่อไปเลยนะครับ ใครจะจดก็หยุดเทปจดนะไม่ฟังไปจดไปนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจเนาะ น้องมาดูต่อข้อสิบหกนะครับลักษณะข้อนี้เนี่ยเป็นรากที่ห้านะครับดังนั้นควรจะต้องเขียนอย่างนี้นะถึงจะดูดีนะฮะโอเคเนาะนั้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าน้องจะหาลิมิตนะครับของลำดับเนาะ น้องก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะคิดไอ้ตัวรากที่ห้าเนี่ยตอนจบทีเดียวเข้าใจป่ะแต่นั้นมันจึงกลายเป็นรากที่ห้าเนี่ยน้องก็เอาค่อยคิดทีหลังนะครับแต่น้องก็คิดลิมิตนะครับในรากได้เลย เข้าใจป่ะ <coughs> n กำลังสองลบ สี่ n ส่วนด้วยนะครับ สามสิบสอง n square ลบกับ สาม n จากนั้นเราก็มาดูว่าไอ้ก้อนข้างบนเนี่ยเราจะเอาใครไว้มีหนึ่ง สองตัวนี้ใช่ไหมไอ้นี่กำลังหนึ่งใช่ไหมน้องก็เอากำลังสองไว้ตัดตัวนี้ทิ้งโอเคป่ะข้างล่างก็มีหนึ่ง สองถูกไหมครับน้องก็เก็บตัวนี้ไว้นะครับเพราะกำลังมันเป็นสองเห็นไหมตัวนี้เป็นสองน้องก็ตัดตัวนี้ออกโอเคป่ะ <coughs> จากนั้น น้องก็ดูว่าหลังจากน้องเลือกแล้วเนี่ยน้องก็ต้องตัดถูกไหมครับมันเท่ากันใน n กำลังสองแต่ n กำลังสองทันป่ะถูกไหมอ่าถ้าน้องมองมองไม่ทันพี่เขียนให้ดูใหม่มันก็จะกลายเป็นรากที่ห้าถูกไหมครับรากที่ห้าของลิมิตนะครับ n ลู่เข้า infinity ของ n กำลังสองส่วนด้วย สามสิบสอง n กำลังสองโอเคป่ะพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยน้องก็ตัด n กำลังสองกับ n กำลังสองทันป่ะ แล้วลิมิตนะครับของหนึ่งส่วนสามสิบสองก็จะกลายเป็นนะครับหนึ่งส่วนสามอะไรเลยสามสิบสองแล้วก็ติดรากที่ห้าเอาไว้ทันไหมจากนั้นเนี่ยไอ้สามสิบสองเนี่ยน้องก็พอรู้ใช่ไหมว่ามันคือสองกำลังห้าก็จะกลายเป็นแบบนี้ตามทันไหมครับเนี่ยหนึ่งส่วนด้วยสองกำลังห้าแล้วกำลังห้า <coughs> ตัวนี้ กำลังห้าตัวนี้กับอันดับของรากมันเท่ากันมันก็ตัดกันได้ถูกป่ะมันก็ตอบเท่ากับหนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วนสองเป็นคำตอบ conver convergent แปลว่าอันนี้คือลำดับลู่เข้า โอเคไหม อ่ะหยุดเทปจดไปนะครับจริงๆแล้วหลักการไม่มีอะไรละตอนนี้ก็คือซ้อมกันให้คุ้นไม้คุ้นมือแค่นั้นเอง หยุดเทปจดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวข้อ สิบเจ็ด เดี๋ยวพี่เฉลยคำตอบเลยนะ ข้อ สิบเจ็ด นะครับ น้องตอบนะฮะ ตอบสอง convergent น้องไปทำเองนะ ส่วนข้อ สิบแปด นะครับ สิบแปด เนี่ย ให้น้องตอบนะฮะ ตอบ สามส่วนห้า convergent น้องดูก็รู้แล้วใช่ไหมจับตัวนี้ จับตัวนี้นะครับกำลังสามตัดกำลังสามถูกไหมครับ ก็เหลือ สามส่วนห้า ลิมิตค่าคงที่ ต่อไปข้อ สิบเก้า เนี่ยเหมือนจะซ้ำกับข้อ สิบเจ็ด นะครับ ตอบเท่ากันเนาะ ไปดูข้อ ยี่สิบ นะครับ ก็ซ้ำกับข้อ สิบแปด นะฮะ ไม่รู้อาจารย์น้องเป็นส้นตีนอะไรนะครับ เขียนโจทย์ซ้ำอย่างนี้นะฮะ สงสัยก๊อปวางจนเพลินนะครับ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ น้องก็มันซ้ำก็ซ้ำไป อ่ะ ลืมข้อซ้ำไปมาดูข้อ ยี่สิบเอ็ด ดีกว่านะครับ จงหานะครับลิมิตของลำดับต้องไม่ลืมนะ ลิมิตของลำดับก็คือการหาลิมิตของ an เมื่อ n ลู่เข้า infinity แต่คราวนี้เนี่ยข้อที่น้องเห็นอยู่เนี่ยมันจะมีจุดน่าสนใจก็คือว่ามันมีตรีโกณไงเห็นปะ ถ้ามันมีตรีโกณเนี่ยพี่บอกอะไรให้ก็คือว่าให้น้องนะครับ ข้ามไปเลยฮะก็คือมุดเข้าไปข้างในเลยความหมายอย่างนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูแบบตรงไปตรงมาก่อนนะ ถ้าพี่ใส่แทน an ก้อนนี้นะครับ ถ้าแทน an ก้อนนี้ลงไปนะครับ หลังลิมิตเนี่ยหน้าตาที่น้องจะเห็นคือมันจะกลายเป็นลิมิตเมื่อ n ลู่เข้า infinity นะ แล้วก็ตรีโกณนะครับ sin n ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็พายใช่ไหมที่พี่สายพูดไปเมื่อกี้เนี่ยความหมายของพี่เนี่ยก็คือว่าให้น้องเนี่ยเอาลิมิตตัวนี้นะครับอ่ากระโดดข้ามไซน์ไปข้างในเลย แปลว่าให้น้องคิดไซน์ทีหลัง เข้าใจไหมแต่ก็มาคิดลิมิตนะครับของข้างในนี้ อย่าลืมนะครับ ก็จะกลายเป็น n ส่วนด้วย n บวกหนึ่งแล้วก็ไปคูณกับพายปิดวงเล็บไว้โอเค ดังนั้นตรงนี้เนี่ยน้องก็ดูว่ามันเป็นอย่างนี้น้อง น้องใช้หลักการเดิมครับ น้องเห็นไหมข้างบนก็คือ n ถูกไหมครับ ข้างล่างมี n กับหนึ่งก็เอาตัว n เอาไว้ โอเคป่ะ ดังนั้นบรรทัดต่อไปก็คือ sin ดูดีนะ sin แล้วก็เป็นลิมิตนะครับ ลิมิต n ลู่เข้า infinity แล้ว n กับ n ก็ตัดกันเหลือหนึ่งใช่ไหม แต่มันมีตัวพายคูณอยู่มันก็เหลือพายถูกไหมครับ น้องต้องไม่ลืมนะครับพายตัวนี้เนี่ยเป็นค่าคงที่นะ ค่าคงที่ใช่ไหมครับที่น้องรู้จักคือ สามจุดหนึ่งสี่ ดังนั้นน้องก็ใช้หลักการว่าลิมิตค่าคงที่ได้ค่าคงที่ ก็แปลว่าไอ้เจ้าลิมิตตัวนี้เนี่ยมันก็คือได้พายนั่นเองเพราะพายเป็นค่าคงที่ แล้วน้องก็ดึงไซน์ลงมาโอเคป่ะ แปลว่าข้อนี้ตอบไซน์พาย แล้วไซน์พายมีค่าเท่าไหร่ก็ไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบไง ไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบได้อะไรครับ ได้ศูนย์ถูกไหมครับ ในเมื่อน้องหาลิมิตนะครับของลำดับ an เมื่อ n ลู่เข้า infinity แล้วน้องได้ค่ามันเป็นศูนย์ใช่ป่ะ อย่างนี้เรียกว่าหาค่าได้นะ conver อะไร convergent โอเคไหมครับ น้องหยุดเทปจดให้เรียบร้อย โอเคเนาะ เอาละถ้าน้องจดเสร็จแล้วเนี่ยน้องคงจะมองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้สนใจตรีโกณตัวนี้ ให้น้องสังเกตว่าตรีโกณตัวนี้เนี่ยพี่ใส่เอามาคิดเป็นครั้งสุดท้ายเห็นไหมในขั้นตอนสุดท้าย ตามทันเนาะ แค่นี้เองครับ ต่อไปน้องดูต่อแล้วกันเนาะ เราไปดูต่อในข้อที่ยี่สิบสอง อ่าน้องดูต่อข้อยี่สิบสองนะไม่มีอะไรเลยครับลิมิตนะฮะเอาข้อนี้ทำเองได้ปะมันไม่มีอะไรเลยน้องก็เพราะว่าไอ้ข้างบนเนี่ยครับน้องก็เอาตัวนี้ไว้ส่วนล่างนะครับมีตัวนี้กับตัวนี้ใช่ปะน้องก็เก็บตัวนี้ไว้ตัดตัวนี้ออกใช่ปะแล้วน้องก็เห็นว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็จะพบว่า <coughs> มันก็จะตัด n กับ n ถูกไหม มันก็จะเหลือเป็นสองพายส่วนสามถูกไหมครับดังนั้นข้อนี้นะพี่สายเขียนคำตอบไว้เลยนะตอบนะครับสองพายส่วนอะไรส่วนสาม convergent ทันไหมจบไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนข้อยี่สิบสามเจอล็อกมันต้องตกใจนะน้องคิดล็อกทีหลังนะครับดังนั้นข้อนี้นะลิมิตนะครับของ an เมื่อ n ลู่เข้า infinity น้องคิดล็อกทีหลังเข้าใจป่ะแล้วเอาลิมิตนะครับไปคิดข้างในก่อนโอเคไหมก็เป็นลิมิตของสิบลบกับหนึ่งส่วนห้ากำลัง n โอเคป่ะทันไหมน้องทันเนาะแล้วจากนั้นน้องดูดีๆนะมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับแต่บางคนก็ทำไม่ได้นะล็อกเนี่ยเก็บไว้คิดทีหลังเข้าใจป่ะเอาลิมิตกระจายไปที่สิบเข้าใจไหมก็จะกลายเป็นลิมิตนะครับของเลขสิบโอเคป่ะพี่สามไม่เขียนข้างใต้นะขี้เกียจเขียนนะครับอ่ะเขียนหน่อยก็ได้ n ลู่เข้า infinity แล้วกระจายไปที่ตัวหลังนะครับก็จะกลายกระจายในนี้เนาะก็จะกลายเป็นลิมิตนะครับลิมิตของอ่ะเดี๋ยว n ลู่เข้า infinity ตัวนี้น้องดูดีนะดูดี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 ๆตัวนี้ดูดีๆดูให้ดีมากๆคือมันจะเขียนใหม่เป็นหนึ่งส่วนห้าแล้วดึงกำลัง n ออกข้างนอกโอเคป่ะ เข้าใจนะโอเคเราก็มาตอบกันทีละส่วนครับตรงนี้เนี่ยล็อกอ่าโทษทีลิมิตค่าคงที่ได้ค่าคงที่ถูกไหมก็จะกลายเป็นล็อกนะครับลิมิตของตัวนี้ก็กลายเลขอะไรเลขสิบโอเคป่ะจากนั้นตัวนี้น้องดูดีตัวนี้เนี่ยน้องเห็นไหมครับว่า มันยกกำลัง n เห็นไหมยกกำลัง n ถูกไหมถ้ามันยกกำลัง n เนี่ยน้องต้องดูฐานนะครับฐานก็คือ r เรามาเอาใส่ f ใช่ไหมมันก็ได้หนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วนห้าซึ่งน้อยกว่าอะไรน้อยกว่าหนึ่งดังนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ลิมิตตัวนี้จะกลายเป็นเลขอะไรเลยกลายเป็นเลขอะไรครับเลขศูนย์ไงโอเคป่ะตามที่สอนไปอ่ะ โอเคไหมจากนั้นเนี่ยน้องเห็นว่าสิบลบศูนย์ก็ได้สิบใช่ไหมก็กลายเป็นล็อกละล็อกสิบล็อกสิบฐานสิบได้อะไรได้หนึ่งเห็นไหมครับแสดงว่าลิมิตนะครับของลำดับนี้ เมื่อ n ลู่เข้า infinity ได้หนึ่ง หนึ่งก็คือ con อะไร convergence จบไหม โอเคเนาะอ่ะจดให้เรียบร้อยครับ น้องมาดูต่อในข้อที่ยี่สิบสี่เนาะลิมิตของลำดับก็คือว่าลิมิตของ an เมื่อ n ลู่เข้า infinity ข้อนี้ก็เป็นข้อที่น่าสนใจนะข้อนี้เนี่ยให้น้องไปหาลิมิตของตัวนี้เลยก็จะกลายเป็นสี่นะครับยกกำลังลิมิตเนาะแล้วก็ n นะครับส่วนด้วย สอง n บวกหนึ่งโอเคป่ะ n ลู่เข้า infinity ขี้เกียจเขียนแล้วเนี่ยตัวเนี้ยโอเคจากนั้นเนี่ยน้องก็หาลิมิตของมันด้วยวิธีการเดิมๆก็คือว่าข้างบนก็คือได้ตัวนี้ข้างล่างก็คือเอาตัวนี้หนึ่งไม่เอาโอเคป่ะจากนั้น n กับ n ตัดกันถูกไหมครับมันก็จะเหลือเลขสองข้างล่างก็คือหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นจึงกลายเป็นเท่ากับสี่ลิมิตของหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนอะไรหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองก็คือ square root ก็แปลว่ามันก็คือ square root สี่มันก็ตอบสอง convergence ลู่เข้าโอเคไหม เข้าใจเนาะอ่ะจบเรียบร้อย ไปดูต่อเลยข้อที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบห้า อันนี้ มี abs ด้วยใช่ไหมก็ไม่ต้องตกใจ หลักการก็เดิมๆ คิด abs ทีหลังก็จะได้ว่าลิมิตนะครับของลำดับ เมื่อ n ลู่เข้า infinity น้องคิด abs ทีหลังเนาะอ่าเท่ากับนะครับ abs เนี่ยคิดทีหลัง แล้วก็คิดข้างใน abs เลยเป็นลิมิตนะครับ n ลู่เข้า infinity ของหนึ่งบวก n ลบ n square ข้างล่างคือ สอง n square จากนั้นน้องก็ใช้หลักการแบบเดิมๆที่สอนไปเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะข้างบนมี หนึ่ง สอง สาม สาม ตัวนี้เก็บตัวนี้ไว้ สอง ตัวนี้ตัดทิ้ง เราเก็บตัวที่มีกำลังสูงสุดนะครับคือกำลังสองข้างล่างมีก้อนเดียวถูกไหมครับแล้วสิ่งที่เราเก็บไว้เราก็จะเห็นว่าอะไรตัดกันก็ตัดกันไปตัดโชะตัดโชะถูกไหมครับก็เหลือข้างบนลบหนึ่งข้างล่างคือสองก็คือลบหนึ่งส่วนสองมันจึงกลายเป็น abs ของลบหนึ่งส่วนสอง abs ของลบก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งส่วนสองแปลว่าลิมิตข้อนี้ลู่เข้า convergent โอเคไหม จบไปนะครับ ต่อไปดูต่อเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ต่อไปข้อ ยี่สิบหก อันนี้ดูดีๆนะดูดีๆนะครับพี่จะทำให้ดูแบบตรงไปตรงมานะครับ น้องแค่ตั้งใจดูพี่ลิมิตของลำดับดูนะครับก็คือลิมิตโอเคเนาะของ สอง n ลบหนึ่งบวกกับสาม ส่วนด้วยนะครับสามกำลัง n บวกสองโอเคนะเมื่อ n ลู่เข้า infinity ตอนนี้น้องฟังดีนะฟังดีๆนะโคตรสำคัญมากๆเลยคือว่าไอ้สามตัวนี้เนี่ยพี่สายจะแอบเขียนนะครับแอบเขียนเป็นสอง กำลังศูนย์โอเคป่ะโอเคไหมครับ ได้ไหมอ่าน้องงงน้องงงใจเย็นเอาไม่เป็นไรงั้นเอางี้เอางี้เอางี้ง่ายๆเลยง่ายๆก็คือว่าเอางี้ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นลูกผสมน้อง มันเป็นลูกผสมที่ว่า ตอนนี้ที่น้องสังเกตก่อนพี่ถามน้องหน่อยว่าไอ้ก้อนนี้ที่น้องเห็นอยู่เนี่ยนะครับมันเป็น ฐาน n หรือว่ายกกำลัง n มันเข้าข่ายยกอะไรครับยกกำลังกำลัง n ถูกไหมแล้ว ก้อนข้างบนนี้เนี่ยนะครับมันประกอบด้วยตัวหน้ากับตัวหลังก็คือเลขสามถูกไหม แต่เลขสามมันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรน้องตัดทิ้ง นะครับเพราะมันไม่ได้ประกอบด้วยตัว n ตัดทิ้งตอนนี้เนี่ยพอน้องตัดตัวนั้นทิ้งปุ๊บเนี่ยน้องจะเหลืออะไรน้องก็จะเหลือกลายเป็นลิมิตถูกไหมครับลิมิต n ลู่เข้า infinity เหลืออะไรดูดีมันเหลือสองกำลัง n ลบหนึ่งหารด้วยนะครับสามกำลัง n บวกอะไรบวกสอง <coughs> ทันไหม ทันเนาะโอเคคราวนี้เนี่ย อันนี้จริงๆแล้วพี่ทำให้เร็วกว่านี้ก็ได้นะแต่พี่ยังเกรงใจน้องอยู่นะครับถ้าทำเร็วกว่านี้กลัวว่าน้องจะตามพี่ไม่ทันนะพี่จะทำแบบไปเรื่อยๆนะเท่ากับดูดีๆนะเท่ากับลิมิตนะครับ n ลู่เข้า infinity ตัวนี้เนี่ยไม่รู้น้องมีปัญหาไหมนะครับที่แท้แล้วมันก็คือสองกำลัง n คูณกับสองกำลังลบหนึ่งทันปะข้างล่างก็คือสามกำลัง n คูณกับสามกำลังสอง ทันไหมทันนะโอเคถ้าทันปุ๊บใจเย็นๆมาต่อตรงนี้ลองดูครับ สองกำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง สามกำลังสองคือเก้า แปลว่าไอ้หนึ่งส่วนสองเนี่ยจะไปเจอกับเก้าถูกไหมครับคือตัวนี้พี่เขียนให้ดูก่อนมันคือหนึ่งส่วนสองเดี๋ยวเลขสองตัวนี้จะไปคูณกับเก้าข้างล่างก็กลายเป็นสิบแปด ถูกไหมครับก็จะกลายเป็นลิมิตดูดีๆนะลิมิต n ลู่เข้า infinity แล้วก็สองกำลัง n หารด้วยนะครับสามกำลัง n แล้วคูณกับสิบอะไรสิบแปดโอเคไหม สิบแปดนั้นเป็นตัวคูณใช่ไหมน้องดึงออกนอกลิมิตก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนอะไรหนึ่งส่วนสิบแปดแล้วก็ลิมิตนะครับลิมิตสอง กำลัง n หารด้วยสามกำลัง n แต่พี่จะดึง n ออกก็กลายเป็นสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังอะไรกำลัง n ตามพี่ทันป่ะ ดังนั้นพอน้องดูตรงนี้เนี่ยน้องดูดีๆครับดูตรงนี้ดูดีดูตรงนี้ดีๆน้องก็จะเห็นว่ามันเข้าข่ายนะครับยกอะไรยกกำลัง n ถูกไหมถ้ายกกำลัง n ปุ๊บเนี่ยน้องต้องเอาตัว r ตัวเนี้ยนี่คือ r r คือฐานเนี่ยน้องมาใส่ f ซึ่งน้องเห็นว่า f ของสองส่วนสามนะครับ f r เนี่ยนะครับ ดูนะ f r เนี่ยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูตรงนี้ได้ก็คือมันเป็น f r ใช่ไหม f r เนี่ยมันจะเท่ากับสองส่วนอะไรสองส่วนสามซึ่งน้อยกว่าอะไรน้อยกว่าหนึ่งแปลว่าลิมิตของมันจะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์คูณกับหนึ่งส่วนสิบแปดก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นศูนย์ทันปะ ทันไหม ทันนะโอเคง่ายๆนะก็คิดแบบนี้แหละนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไร จริงๆแล้วมันมีวิธีเร็วกว่านี้นะพี่เก็บไว้ในเอกสารของพี่แล้วกันนะครับแต่ว่าในใบงานของโรงเรียนเนี่ยพี่อาจจะเฉลยแบบแบบค่อนข้างจะมีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับเผื่อน้องต้องทำส่งอาจารย์ที่โรงเรียนโอเคปะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นอันว่าจบไปเรียบร้อยนะครับในใบความรู้ที่สองนะในคลิปต่อไปก็จะเป็น แบบฝึกหัดแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวพี่จะเฉลยแบบฝึกหัดให้ดูนะครับ